สื่อธรรมะพ่อครู ตอน วรรณะ 9 สามัญผลสูตร 12 มิถุนายน 2560
สูตรที่สองพระพุทธเจ้าก็เริ่มต้นเราต้องปฏิบัติอย่างนี้สามัญญผลไว้ว่าผลที่จะบรรลุธรรม สามัญญผลนี่แปลว่าผลที่จะปฏิบัติและจะได้ ปฏิบัติและบรรลุธรรมไปตามลำดับสามัญญผล นะปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติยังไง มีศีล หนึ่งสำรวมศีลแล้วก็สองสำรวมอินทรีย์ นะหนึ่งศีลสองสำรวมอินทรีย์ สาม มีสติสัมปชัญญะ สี่ สันโดษ เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติอย่างเจริญพัฒนาเป็นอริยะ ศีลเป็นอริยะเพราะศีลมีมรรคผล สำรวมอินทรีย์เป็นอริยะ ปฏิบัติต้องสำรวมอินทรีย์อินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัสแล้วทับรู้จักกิเลสลดกิเลสได้จริงเป็นปัจจุบันธรรม สำรวมอินทรีย์ก็เป็นอริยะ สติสัมปชัญญะก็ยิ่งเจริญยิ่งเจริญเป็นอริยะ รู้ทั่วตัวทั่วพร้อมลืมตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจแววไวรู้ดีสติก็ยิ่งตั้งมั่นยิ่งขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นแววไวยิ่งขึ้นเป็นมุทุพุทธธาตุ แล้วปฏิบัติธรรมก็เกิดความสันโดษเกิดความมักน้อยสันโดษ ตามกถาวัตถุ10ก็ดี วรรณะ9ก็ดี โคตมีสูตรก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่ออย่างวรรณะ9เนี่ย สุภระเลี้ยงง่ายสุโปสะบำรุงง่ายทำให้เจริญง่าย อปิชะมักน้อยกิเลสน้อยลงมักน้อยไม่ต้องการมากไม่ต้องการรวย ไม่ต้องการโลกธรรมไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญโลกียสุไม่โลภโมโทสันแต่ไม่ใช่ว่าไปขยัน ขยันสร้างสรรค์แล้วก็สร้างแล้วก็ไม่ติดยึดไม่กอบโกยไม่แย่งชิง ไม่เอาเปรียบเอารัด มักน้อยสันโดษมีใจพอแต่เขาไปแปลว่ายินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ ซึ่งอาตมาก็เว้นเลยไปถามบิลเกตที่จะพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ไหม บิลเกตก็ต้องบอกว่าพอใจพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ยิ่งมีมากก็ยิ่งพอใจยิ่งมีมากก็ยิ่งพอใจ มันไม่ได้เข้าแก๊ปไม่ได้เข้าเรื่องของศาสนาพระพุทธเจ้าเลยมันออกนอกแก๊ปหมดเลย ไปไหนๆก็ไม่รู้ นะ สันโดษไม่ได้แปลเข้าท่า สันเลขะขัดเกลาไม่ได้มีขัดเกลาแล้วมีแต่เติมเข้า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 กิเลสหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นปุถุชนหนาหนาหนาขึ้นเรื่อยไม่มีสันเลขธรรม ไม่รู้จักศีลจนปฏิบัติศีลได้แล้ว กลายเป็นทูตะทูตะแปลว่าศีลเคร่ง คนที่ปฏิบัติศีลได้แล้วศีลจะ กลายเป็นปกติ และคนจะเห็นความเป็นปกติของคนนี้ว่า โอ้โหคนนี้นี่ดูที่เนี่ย นี่เขากินข้าวมื้อเดียวนะ เขาไม่ใช้เงินใช้ทองนะ ศีลเคร่งใช่ไหม คนที่เขากินข้าวมื้อเดียวมีศีลคือ เขาเฉยๆเขากินข้าวมื้อเดียวก็ปกติเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้หนักใจเขาไม่ได้ฝืนอะไรเลยเขาใช้ไม่ใช้เงินเขาไม่ สมเงินทองเลย เขาก็สบายๆไม่เดือดร้อนอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นเขาไม่ฆ่าสัตว์เขาไม่ลักทรัพย์เขาไม่อยากได้ของคนอื่นเขาไม่เรื่องกาม ถ้าจะเป็นโสดาบันก็ผัวเดียวเมียเดียว ไม่พูดปดไม่ติดยึดแอบบายมุขมีโครมโครมปรุงแต่งหนักหนาสาหัสกันทุกวันเขาก็สบายปกติไม่ เรียกว่าเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากโลกี ดังนี้เป็นต้น นะ เพราะงั้นผู้ที่มีทูตะ ก็คือผู้ที่ คนอื่นเห็นว่าเคร่ง แต่เขาสบายผู้หลุดพ้นนั้นมีทูตะนั้นสบาย ศีลนั้นสบาย นะ มีปาสาธิกะ มีอาการที่น่าเลื่อมใส อาการที่น่าเลื่อมใสคือยังไงโพธิรักษ์นี่ไม่มีอาการที่น่าเลื่อมใสเลยเพราะอะไรโอ้พูดไปดังเสียงดังเสียงโวยวาย ท่าทางก็ ยกไม้ยกมือหน้าตาไปหมดกระดุกกระดิกไม่สงบ สงบของเขาคือจะต้องเป็นสงบ เป็นสงบ เป็นนิ่งๆเงียบๆหยุดๆสงบของเขาหมายอย่างนี้จริงๆเป็นเรื่องของรูปธรรมที่นิ่งๆหยุดๆพาซื่อง่ายๆตื้นๆอย่างนั้นน่ะ สงบของเขาเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เลยสงบของพระพุทธเจ้าคือไม่มีตัวร้ายไม่มีผีร้ายไม่มีตัวกวนไม่มีนักเลงโตไม่มีตัวที่ วุ่นวายมันหยุดกวนหยุดทำให้จิตของเราวุ่นวายหยุดทำให้จิตของเรา กิเลสหนาขึ้นหยุดจิตของเราที่ มันทำชั่วทำไม่ดีทำอกุศลทำมีแต่กิเลสเพิ่ม นั่นคือจิตสงบจิตที่กิเลสลดลงจิตยิ่งแววไวยิ่งคล่องแคล่วยิ่งปราดเปรียวเวทนาก็ปราดเปรียวเป็นกายปาคุญญตา เวทนาสัญญาสังขารคล่องแคล่วปราดเปรียวหมดเลย อย่างนี้ต่างหากสงบ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แม่ ขออภัยเถอะ ศาสนามันเสื่อมจริงๆมันมีอาตมาไม่เห็นใครสอนไม่เห็นใคร อธิบายพวกนี้เลย เรียนบาลีเรียนปริญญามาเรียนอะไรมาพุทธศาสนาบัณฑิตด็อกเตอร์อะไรอะไรมา ก็ได้บัญญัติมาแล้วก็เอาสอบได้ก็ได้เอามาเลี้ยงชีวิต ได้ตำแหน่งหน้าที่ได้ชั้นได้เชิญบวชก็ได้เป็นเจ้าคุณได้เป็นสมเด็จอะไรไปเป็น สูงสุดไปแล้วทางนั้นไป ออกมาก็ได้สถานะมาทำมาหากินเลี้ยงชีพไปเท่านั้น เป็นปัทภปรมะ ปัทภปรมะคือใครคือคนชนิดไหนพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนว่าปัทภปรมะคือ คนผู้ รู้ธรรมะ รู้ธรรมะอยู่ก็มากฟังธรรมะอยู่ก็มากสอนธรรมะอยู่ก็มาก คือเป็นผู้รู้ธรรมะดีสอนด้วย นะทรงจำไว้ได้มากด้วย แต่ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลย ชีวิตไม่ได้บรรลุธรรมเลยชาติทั้งชาตินั้นน่ะ เป็นจับกังแบกลังทองคำได้แต่ค่าจ้างแบกลังทองคำ ชีวิตหนึ่งก็อาศัย ได้ค่าจ้างได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญจากแบกลังทองคำ ได้โลกียธรรมได้โลกียทรัพย์ได้โลกียสมบัติ เลี้ยงชีวิตไปชาติหนึ่ง ไม่ได้บรรลุธรรม นี่คือปัทภปรมะบุคคล เยอะ อยู่ในสังคมศาสนาพุทธเห็นแล้วน่าสงสาร นะอาตมาพูดไปแล้วก็เหมือนไปดูถูกดูแคลนเขาแต่นี่กำลังอธิบายสัจธรรมวิชาการให้รู้ตัวคุณก็ศึกษามามากฟังอย่าอคติว่าโพธิรักษ์มาด่ามาว่ามา ประนามมาข่มมาอะไร กำลังให้สติเตือนสติให้รู้ตัวแล้วก็ พัฒนาตัวเองเถอะ ตั้งใจศึกษาดีๆจะได้รู้ว่าอ๋อต้องปฏิบัติอย่างนี้เหรอจิตเราถึงจะเข้าถึงหรือบรรลุ สัมปันนะ นะ สัมปัตตะ อย่างนี้เหรอ จิตถึงจะเข้าถึงการ ปฏิบัติที่มันมีผล ทำให้กิเลสลดกิเลสลดได้ลดได้อย่างที่อาตมาอธิบายนี่เลย ฟังดีๆจะเข้าใจ นะจะเห็นได้แล้วก็จะปฏิบัติมีมรรคมีผลเหมือนอย่างชาวโศกเราเนี่ย ปฏิบัติได้แล้วก็มีมรรคมีผล กลายเป็นสังคมเมืองอาริยะ ชุมชนชาวโศกนี่คือสังคมเมือง อาริยะเมืองพระศรีอาริยะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดความจริง นะวันนี้ทุกวันนี้อาตมาพูดอย่างตรงพูดอย่างเปิดเผยพูดอย่างไม่มังกุไม่กระมิดไม่กระมิดกระเมียนไม่ ไม่อะไรแล้วพูดตรงพูดชัดพูดจริงใจ พูดเต็มๆที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าอยากอวดอยากโออยากโชว์อยากอ้างอะไรไม่ใช่ พูดความจริงตามความเป็นจริง รายงานความจริงใครจะฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นก็แล้วแต่ใครจะ เชื่อไม่เชื่อก็อาตมาก็ ไม่มีปัญหาหรอกอาตมาว่าอาตมามีแต่ปัญญาอาตมาหมดปัญหานะ นั้นสัจธรรมพระพุทธเจ้านี้ อาตมาเกิดมาชาตินี้ต้องมาไขความจริง ต้องมาดึงเอาความจริงของสัจธรรมพระเจ้า ที่มันกลายเป็นกลองอานกะ กลายเป็นกลองที่มันไม่มีเนื้อเดิมไม่มีอะไรเดิมก็มันเหลือแล้วมันเป็นกลองปลอม มันเป็นกลองที่ คนสมัยนี้เอาอะไรไปปะไปชุนไปเปาะไปเปะเป็นชื่อมันชื่ออนากะ อยู่อย่างเดิมเหมือนกับศาสนาพุทธมันยังชื่อพุทธอยู่อย่างเดิม แต่เนื้อพุทธไม่มีแล้วเนื้อไม่มีหนังไม่มี อะไรต่ออะไรไม่มีแกนกระดูกอะไรยิ่งแกนกระดูกยิ่งไม่มีใหญ่เลยไม่เหลือแกนไม่เหลือกระดูกไม่เหลือสาระ นะ